สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JP ลูกเกดนะคะ วันนี้ลูกเกดจะมาทำ Reaction นะคะ เพลงใหม่ของ Jackson GOT7 นะคะ ก็คือเพลง 100 Ways นั่นเองนะคะ ดีใจมากๆที่แบบว่ามีการอัปเดตผลงานต่างๆ นานา มีการเคลื่อนไหวให้เราแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเนาะ อันนี้ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดล่าสุดเลยนะคะ ที่เพิ่งปล่อยออกมาแบบสดๆร้อนๆเลย แล้วแจ็คสันเองเนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ นับเขาดาวกันแบบ 3 วัน 1 วัน 4 ชั่วโมงนู่นนั่นนี่ เราเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดู reaction กันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ น่ากลัวเนาะ น่ากลัวมากอะดีนะที่แบบไม่ได้ดูตอนมืด เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้เปิดผิด MV ใช่ปะ
Turn over the hourglass, the sand is falling down, oh it's too fast.
หล่อ
For you,
แจ็คสันแหวกกว่านี้ได้อีกนะ
don't waste your love, just let it last. 'Cause once it's gone, it's never coming back. It's true, could you love me the same? Tell me what makes you stay. There's 100 ways to leave a love, leave a love, leave a love. 100 ways to leave a love, leave a love, leave a love. There's 100 ways to leave a love, and I won't wait a minute longer. 100 ways to leave, but I'm the only one that you need. It's the final curtain call, and if you're ready, I will
คิ้วชนกันแล้วตอนนี้
for you,
เครียด
for you. Let them say how they want. If I can love you good, it's no one's fault. Ooh, could you love me the same?
เริ่มสว่างขึ้นมาหน่อยละ
Makes you stay. There's 100 ways to leave a love, leave a love, leave a
ปั้นแป้งหรือเปล่า
100 ways to leave a love, leave a love, leave a. There's 100 ways to leave a love, and I won't wait a minute longer. 100 ways to But I'm the only one that you need.
โอ้ยหน้าอย่างหล่อ นี้ เดี๋ยวนะ อัญเชิญนางชะนี อัญเชิญการ์ดเปิดการ์ดชะนีทำไม ทำไม MV ของแจ็คสันต้องมีผู้หญิงด้วยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ มาแบบหน้านิ่ง แหมแจ็คสันก็สายตาโหยหาเหลือเกิน รำคาญไม่ดูได้ไหม สายตาไม่ต้องโกหก อยากดูต่อแล้วอะ ไม่ อย่าทำอย่างนั้นแจ็คสัน ยิงแอบแนบกายมาก เธอเป็นของเขาไปแล้วสินะ ดูด้วยความเศร้า แม้ แล้วมีการนี่คือ4นิ้วใช่ไหม4นิ้วที่แบบจับผมแล้วมีการแบบว่าขยับ2นิ้วลงมาเป็นการลูบเบาๆอย่างอ่อนโยน ทำแบบนั้นทำไม อือหือ แล้วก็มีการเอียงองศาหน้าเอาจมูกไปจรด หนังหัวเขาด้วยนะ แจ็คสันอะทำร้ายใจเราเกินไปแล้วนะ เราจะไม่รักเธอแล้วนะ เพลงอะคือดีจังหวะอะไรคือแบบนะ มี energy แต่ว่า แก คือเข้าใจ feel แบบปกติคือดู MV อะไรพวกเนี้ยคือจะมีความแบบหวีดแรงเอ้ยหล่อ accessory นู่นนั่นนี่ costume ฉากเฉิกโอ้ยเอฟเฟกอะไรต่างๆนานาคือแบบต้องหวีดใช่ป่ะแต่ว่าอันนี้คือแบบ ขึ้นต้นว่าน่ากลัวแล้วนะ จบเนี่ยน่ากลัวกว่านะ แจ็คสันนะทำร้ายหัวใจเราจัง ฉันว่า reaction ครั้งนี้เป็น reaction ที่แบบ <laughs> เป็นเศร้าอ่ะ โอเคค่ะ ขอจบการ reaction เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ไม่พูดอะไรใดๆต่อ บ๊ายบาย